สวัสดีจ้ามาเจอกับสาวสกลอีกแล้วนะคะพี่น้อง วันนี้สาวสกลพาปลูกมันแก้วจ้า ทีมงานก็มีบ่หลายคนเก้าคนสิบคนรวมผู้ชายกับสิบกว่าคน ได้ยินเสียงเพลงนะมาปลูกมันแก้วด้วยจ้าบ่ได้มาอันงานวัด <laughs> ทีมงานม่วนหลาย ผู้ใดสนใจยังมาทำงานเกาหลีกันมาเด้อพี่น้องทีมงานม่วนหลาย บ่ค่อยมีคนจ้ะทีมงานขาดแคลนขนาดคนหน่อย มันกับพ่อปานนั่นผักบุ้งเอารด ยาวก็ยาวหยองก็หยอง เอามา
เอามามองคนหลายๆแหม
เลิกงานแล้วจ้าพี่น้อง นี่สาวสกลเมื่อยหลาย เหลืออยู่สี่ร่องปลูกกับบ่แล้ว ร่องมันยาวจ้ะเมื่อเวลาก่อน เพื่อนน่ะ เบื้องพื้นที่มันนี้ได้ กลับบ้านแล้วจ้ะมื้อนี้ มื้อหน้ามาปลูกใหม่อีกมื้ออื่นจะมาปลูกใหม่เนาะ มาสวนเก่านี่ล่ะเหลือสี่ร่องแล้วก็ฟากถนนทางรถบัสน่ะจ้ะ มีอีกสวนหนึ่ง คนงานหน่อยจ้ะแค่สิบกว่าคนเองรวมผู้ชายพร้อมผู้ชายกับเห็ดทั้ง จับทั้งพั่ว มาปลูกซอยพร้อม มื้อนี้สาวสกลลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า